ตายโหง หาไม่เพียงเพลงไอ้ร้อยเพลงน้ำชุบ นี่เออ ดังอีไต ร้องได้เปเปียกเพลงจะนัดจริงกูจอบเพลงโอ้เขากูจะจากปากจองมา เจ้าลืมสัญญาสองเรามาตายกัน เพลงนี้ร้องจอย เมียกอบโจแต่โอ้ คนใจถ้าร้องเพลงนี้เมียได้ผัวเฮินนั่นแหละ เมียเลิกเออในเลิกตุ่มน้อยมึงร้องเลยกูบอกให้ว่าเลิกตุ่มน้อยจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญา สองเรามาตายกันในเหลือตุ่มน้อยร้องไปตาก่อนเคยรัก ใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใครกัน จนตะวันตกดินน้อยเหลือเพื่อร้องไปตา กลับบ้านเดินเคียงอันได้แค่เลือกแล้วเนี่ยจำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นอันแรกเนี่ยเหลือตรงนั้นได้คนใจอ้าว เออ เออ ที่ไก่ไตแรมกันเลย อ๋อร้อยเพลงไอ้เปียกอะไรนะ อ๋อนี่เพลงต้องร้องเพลงเพลงถ้าไม่เพลงไม่ดังไม่ดังเลยอาจารย์เออ มึงแลยิ้มร้องเดียวยิ้มเอออาสยามก็วงเล็บไปแล้วนักร้องเขาโปรดิวเซอร์จะต้องสั่งให้กลาง ถ้าไม่กลางไม่ดัง ร้องเพื่อกลางฟังคุณว่า
แฟนฉันมีแต่มันไม่มี หนึ่งในรอบปีโชคดีจึงได้เจอ สถานะฉันจะเนียนนั่นละ
ยังวงวอกวงวอก วนเวอร์ไม่ใช่วงวอก
โสดแต่ไม่สนิทไง กับพี่แกเล่นเล่นเล่นหายตัวเพียงก็อำฉันน่ากลัวอาจตายโหงก็ได้ จะเอาไงก็มีมาเอาไง อย่างนี้จะขอบ้านปล่อยไว้จะเสียของ ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน ต้องจะจีบนะแต่ใครมันไม่จ้องชั่วโมงนี้ผักไข่มันก็ใหญ่เต้าปลองต้องไม่ต้องดำดำมองมาโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วกูไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้ว ต้องไม่ขาดแล้ว ไม่ตามสบาย จีบแล้ว
อีตายโหงแล้วนะ กูจัดกับโลกลำแป้น นอนใกล้แล้วจะถึงบ้า ไอ้ยันไม่จ่ายได้มึงฮันเออ แรงไปออกมาต้องลงบนนั้นเฟ้แต่ลงมันปองที่ตำปลือดังมาเพลงนี้ ใช่ไหม
จีบได้ แควนฉันตายแล้วเข้าไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้ แขวนไม่มีแล้ว กึกเอ้ยกึกตึงกันไม่มีแล้วก็กึก
ไม่ได้หรอกไอ้ไร ร้องมานั้นเนี่ยที่ดังเพื่อ นี่มึงไหนกูร้องเลยที่
แฟนฉันมี
แฟนกันบี อย่าออกนั่นนะ
เจ๊ก็มันไม่มี
ใช่ลงดังงานกันละไม่ไม่ร้อย นี่เออ ไอ้เปียกร้องได้เปเพลงอ๋อกูชอบจริงกูเล่ทุกวัน ในโทรทัศน์ โจกต้องคุณไปตุ้ยช่องน้อยช่องที่ว่าไม่ไกลเลยไม่ร้อยสบายดีอ๋อ ไม่ตันผมไม่ ไม่ไกลเลยอ่าดังอีไต ยังเป็นดังอีไต